155 ปาดตัว
แล่นได้ 155
มาทุ
กูก็ได้แล่นได้ 90
เดี๋ยวเห็นแล้วกล้องละกล้องมึงมานี่
กล้องว่ะ
กล้องอย่าง
อากาศนะครับ
กล้องไฟเนี่ย
ดูดเอาเต็มครับผม
อากาศเต็มปอด
มะเร็งเต็มปอดแล้ววะ
เออ
มะเร็งเต็มปอด
แล่นได้เท่าไหร่ก็
155
155 G ป่ะ
ไปได้ป่ะฮะนี่
G หรือหน้าไหม
ไปได้ไหม
ปัดโต
ยัง
ผู้ใดครับ เจ้าดีครับอ่ะ
ผมครับ มันขับได้ 80
<laughs> 80เนี่ย
ไปแจเปิดมึงด้วย
แต่ว่าเสียงดังมาคักไปได้เนาะ
เสียงมาสัก เสียงมาก่อนนะครับ รถค่อยๆ นะ
สเตอร์เท่าไหร่ สเตอร์เท่าไหร่ครับ ช่าง
32 ป่ะ
เท่าไหร่ครับ พี่ตวน
15 เท่าไหร่
15 เท่าไหร่ 15 29 ครับ
อ๋อ ข้างหน้า 15 ข้างหน้าใหญ่กว่า ต้องใหญ่กว่าต่อไป
15 29
ว่ามัน 32
ลูกเท่าไหร่ครับ เอ้ย
เอาล้อคันนี้มา
ไอ้ว่าคันนี้ลองมัน
เป็นครับผม ชักเท่าไหร่เนี่ย
โอ้ คนละคันเลย
ชักเท่าไหร่
อ๋อ คันคนละคันเลย
จานไว้ร้อยป่ะ
อ๋อ คนละคันเลยนี่
คนละคัน
โอ้
ไอ้วงวัดเนี่ย
ได้วงสิ
เดี๋ยว เดี๋ยวไว้เธอเป็นนี่ติดไอ้นู่น
ท่อ ท่ออย่าง
เนี่ยขึ้นรถเกียร์เอา
นี่
เออนะ ว่าอย่างนี้น้องน้อยป้าเลยรอบนี้
ไม่ได้พานะครับผม
อ๋อ เออ
บ่มันชานสปีดตัวเนี่ย
นี่แม่ป่า
ชานสปีดนะทั้งรถไถ
ชานแขวอะติ
ชานแขว
ลูกเท่าไหร่เนี่ย ช่าง ลูก 53 โอ้ แล่นได้
เขาไม่ชอบนะ เออ เขา
สายความเร็ว
อันตราย อันที่โลนี่ไม่ลมเมนยกเว้นพลิก
สายความเร็วเนี่ย
มันแล่นซ่าๆ มันเลี้ยว
ครับ ไล่เบาครับ
มันเลี้ยวบ่ค่อยไปนะ
ลูก 53 นะครับ ก้าน ก้านอิหยังก็อ้น ก้านอิหยังก็ ก้านอิหยังก็
ก้านไว้ลอย
ก้านไว้ลอย
ไว้ลอย
ไว้ลอย บ่ได้ต่อลมหายใจเนาะ คันนี้เนาะ เออ ใครอยู่
คันนี้ก็ตายแต่ว่า
ไม่ครับ
คันนี้คันของเขา
มีสองคัน
คันนี้มันแล่นกว่าอยู่ แก้วปีดินนะครับผม
คันนู้นเขาอู
คันนั้นก็อู จอหูดังแล้วคันนั้น
คันนี้คันบอกว่าขี่ก็บ่เกิน
ยัดทุกตัวนะครับผม
ยานั่น
คำเบิ่งคิงอะเนาะ
คำเบิ่งคิงอะอย่าบ่อาจ
นี่เลยนี่
ซื้อกระบะขี่ได้นะครับ
โอ้ย
ทำรถ
ครับ ต่อดูดอากาศ เอามาเล็งเต็มๆ
อากาศ 100% ครับผม
โอ้ เอามาเล็งครับเขา
อากาศ 100%
ไป ไปบอกกลับได้ยัง
กลับได้เลย
ยกแม่ดู
ซีครับ ได้
ติดใช่ไหมติด
ครับ